สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดู นกสวยงามนั่นก็คือนกแก้วมาคอนะครับ ไปชมกันครับ ส่วนกรงนี้ก็เป็นตระกูลนกแก้วพวกคอนัวนะครับ
แก้วคอนัว
ก็สวยงามเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปดูความน่ารักของนกตระกูลนกแก้วเนี่ยนะครับ
ก็แล้วบ่
กดไปใส่ เอากดแล้ว เอายกแขนให้มันเกาะ
อืม
เอาไม่ได้กัดนาฬิกาอย่าให้กัดนาฬิกา
บ่
อ่ะ
<laughs> อันคือบินหาเจ้า
บินมาคอย
อืม
<laughs>
อันนี้มา ลงมาเร็ว อ่ะกางแขนแต่เดียวด้านนาฬิกาขึ้นครับอ่ะ
อืม
อ่ะ อึ๊บเอานี่อันนี้อ่ะไป อึ๊บไป
อืม
เดียวด้านนาฬิกาขึ้น
อืม
โอ
<laughs> มันมากัดมันได้กัด
้ <laughs>
เอานี่
เงยขาขึ้นได้ไหม
เงยหน้าขึ้นได้ครับมันบ่จิกตาดอกซุ้มนี่ครับ
อืม โอ้เจ็บอยู่ด้วยนี่เล็บ
พอดีเล็บผมบ่ได้ใส่ไอ้ตัวตัวรับไว้เพราะค้อนมันเฮ็ดค้อนหลุดออกเบิด
เป็นยังไง นกเกาะสองตัวเลย
แสนกว่า
<laughs> เอ้ย
เอาล่ะครับตัวนี้โอ้เจ็บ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 
เอาละครับตัวนี้มันเจ็บนะ
อืมเจ็บ ไรครบเล็บเออปกติผมสิใส่ตัวรับเล็บไว้แต่ตอน
อืมเล็บคม
เออ
นี้ มันเฮ็ดหลุดออกเบิดแล้ว
อืมอืม
อ่ะไป
อืมนี่กินแล้ว
อ่ะเอานี่อึ๊บไป
<laughs>
เอา
อ่า
เอา
อ้าวตก
ไปทีมบ่เอาอ่ะ
<laughs>
เอาบอกประมาณเอายืนแขนมาก
ตัวนี้กินหนักกว่า
เอ้ยอ่ะ
อืม
เก่งมากเลย <laughs> เก่ง
<laughs>
ผู้สาว
มากเลยเฮ็ดจังไดเพิ่นจังสิบินเฮายกแขนเพิ่นสิบินบ่คันเฮายกแขน
สลัดเป็นที่เพิ่นจะบินเลยครับ
สลัดแขนบ่
สถานการณ์ครับ
แม่น
เนี่ย
สลัดอองเสียครับ
ถ้าถ้าเห็นเป็น
สลัดออกบ่
แม่น
วงกว้าง
อ่า
เฮ็ดไปวง
ไป
ครับ
กว้างเนี่ยนะ
จังซี่เออน่ะ
แม่นครับอืมได้ได้
เออ
สลัดมันจะบินฝันมา
ก็ย้อนตัวนี้ตอนนั้นข่อยเฮ็ดแขนจังซี่มันบินออกเลย
แม่นครับ สลัดเอาสลัดไปข้างหน้ายังจะได้บิน
อืม
อืม
เอาลงมาใหม่สิ
ตัวเล็กไม่ลงเลยตัวเล็กอ่ะ
ตัวเล็กลงมาหน่อยตัวเล็กอ่ะ
เสียงไว้เสียงไว้เนี่ยเพื่อนนี่เพื่อนเพื่อนนี่เพื่อนนี่ซื้อมาตอนเจ็ดหมื่นสามหมื่นหก
เออ
เอ่อขนยังเป็นขนอุยอุยว่ามันขนหนามเนี่ยขนเหลืองเหลืองอุยอุยนะครับ
จักสิรอดบ่รอดติ
คือยังขนเดียวน่ะ
<laughs>
ตาก็ประมาณมื่นสิบสิบสี่มือมันยังถึงมื่นตา
อืม
เอาประกาศซื้อแล้วครับ
เดี๋ยวนี้คู่ละสองแสนว่าสั่น
อ่า
คู่ละสองแสน
ถ้าเป็นไข่เนี่ยก็จะได้กำไรแล้วนี่
เออโอ
เอ้ อ
มันมันจะเริ่มเริ่มขายจักปี
เอ่อสี่ปีเขาก็จะเริ่มแล้วครับสี่ปีห้าปีนี่จะเริ่มจะเริ่มแล้วแล้วแต่ความสมบูรณ์ของนกแต่เพิ่นเนี่ย
อ๋อ
เอาใกล้แล้วตัวสั่นนี่
ถ้าเพิ่น
ใกล้แล้ว
ใกล้ละ
อ่าปีนี้ปีนี้น่าจะปีนี้คิดว่าน่าจะไข่นะครับเพราะว่า
อืม
เขาได้อายุได้แล้วแล้วก็สมบูรณ์
อืม
สิเฮ็ดเนี่ยก็เลยว่าสิเฮ็ดห้างเฮ็ดหยังให้เพิ่นปะ
นกแก้วมาคอ ลางเทื่อมันมันลงมาจิกเฮาอยู่เดะ
แม่นบ่
มันสิมีนกหยังก่อนที่มันจิกเฮาตอนนั้น
เฮ็ด
อืม
สินิสัยอ่อนโยน
เออ
เพิ่นเป็นผู้สาว
เออเออเออ
อืม
คุณนะ
พู้นนกยูงตัวแม่เอ้ยตัวผู้อยู่
ตัวผู้
เอามันไปพู้นติ ตัวผู้มันคือไปฮ้องอยู่พู้น อันเนี้ยได้ อ่าเกาะได้
หือ ก็ได้บ่
จะได้บ่
ครับ
อ่าประมาณนั้นนะ
อ๋อเต้าหวย โอ้ยไปแล้ว
อ้าว มันบ่คุ้น
เอานี่เร็ว เอามานี่ เอานี่ไหมเร็ว
อืม
ตัวตะเกาตัวโน้นลงมา แต่เก่าเนี่ยก็คนมานี่เพิ่นนี่นี่สิลงมาสิลงมาเพิ่นสิไปหยังเฮาเพิ่นสิลงมาเกาะ อันนี้ตัวผู้นั่นตัวแม่
อืม
มันมันเป็นเอียดเด้
แม่น
อ๋อเกือบ
เกลือ
อืม เอ๊ะปล่อยไปจั่งซี้มันก็บ่หนีเนาะ คือเราเลี้ยงมันก็บ่กล้าหนีหรอกเนาะมันก็หากินบ่เป็นล่ะ
ไปมันก็ไปในบ้านนี่แหละไปแล้วไปบ้านเห็นเขาเจ้าก็เอิ้นไปเอา เจ้ามันไปหาไข่ค่ะ
เป็ดเป็ดตก โอ้เจ็บอยู่เด้อนี่เล็บ
พอดีเล็บผมบ่ได้ใส่ไอ้ตัวตัวรับไว้เพอค้อนมันเฮ็ดค้อนหลุดออกเบิด
เป็นยังไง นกเกาะสองตัวเลย
แสนกว่า
<laughs> อืมนี่กินแล้ว
อ่าเอานี่
<laughs>
เอา
อ่า
เอา
อ้าวตก
ไปทีมบ่เอา
<laughs>